ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ LINE เกมเศรษฐีกันนั่นเอง วันนี้นะครับเรามีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งกลับมาเล่นใหม่หรือว่าเป็นมือใหม่นะครับ นั่นก็คือ สี่อันดับนะครับ ไม่ใช่สี่อันดับสิต้องเรียกว่าสี่ debuff นะครับ ที่เรียกว่าโดนไปแล้วรับรองว่าสู่ขิตแน่นอนนะครับ จะมี debuff อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่า debuff ที่จะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะครับ จะน่าปวดหัวแล้วก็ถ้าโดนไปแล้วเนี่ยจะขิตอย่างที่พูดหรือเปล่า ไปรับชมกันได้เลยนะครับ let's go สำหรับ debuff แรกนะครับก็คือ debuff หุ่นกระบอกนั่นเองนะครับ debuff หุ่นกระบอกนะครับความสามารถก็คือนะครับ คนที่โดนสาปไปแล้วเนี่ยจะเป็นใบ้นะครับ skill ต่างๆจะไม่ออกเลยไม่ว่าจะเป็น skill ของจี้เครื่องรางนะครับหรือว่า skill ของตัวละครนะครับก็จะถูกทำให้ไม่สามารถใช้งานได้นะครับโดย skill ของหุ่นกระบอกนะครับก็จะมีความคล้ายกับหุ่นไล่กานะครับโดย ความคล้ายกันอย่างนึงก็คือถ้าเกิดว่าโดนสาปแล้วโดนทำการเคลื่อนย้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายจาก skill ตัวละคร skill จี้นะครับก็จะทำให้ตัวละครที่ถูกย้ายไปเนี่ยกลับคืนร่างเดิมมานะครับแต่ต้องย้ายไปก่อนนะไม่ใช่ว่าโดน skill ปุ๊บเปลี่ยนร่างเลยอันนี้ไม่ใช่ก็คือโดนย้ายไปก่อนในร่างของหุ่นกระบอกพอจ่ายค่าผ่านทางเสร็จปุ๊บก็จะคืนร่างเดิมนะครับส่วน วิธีการแก้อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าโดน skill ของหุ่นกระบอกเนี่ยค่อนข้างที่จะแก้ง่ายกว่าหุ่นไล่กานะครับก็คือ เมื่อ เริ่ม turn ของคนที่โดนสาปเนี่ยตัวละครตัวนั้นเนี่ยก็จะกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมนะครับซึ่งต่างจากหุ่นไล่กานะครับก็บอกเลยว่าใครที่โดน debuff นี้เข้าไปเนี่ยบอกเลยว่าการันตีว่าขิตแน่นอนนะครับ debuff ต่อมานะครับในเมื่อเราพูดถึงหุ่นกระบอกแล้วนะครับเราจะไม่พูดถึงหุ่นไล่กาก็ไม่ได้นะครับ debuff หุ่นไล่กานะครับเป็น debuff ที่จะเกิดจากการที่คนที่พก สิ่งที่สามารถทำ debuff ให้กับเราได้เนี่ยเดินผ่านแล้วนะครับโดยสิ่งที่ทำ debuff ให้ได้เนี่ยก็จะมีนะครับหนึ่งหมวกหุ่นไล่กานะครับสองนะครับ ตัวละครนะครับที่มีความสามารถในการสาปหุ่นไล่กานะครับไม่ว่าจะเป็น อีโวสกาเลต อีโวหนูเอื้อยนะครับแล้วก็ยังมี โดรนหุ่นไล่กาอีกนะครับที่สามารถสาปศัตรูให้กลายเป็นหุ่นไล่กาได้นะครับโดยความสามารถของหุ่นไล่กานั้นก็จะคล้ายๆกับหุ่นกระบอกนะครับคือศัตรูจะ ไม่มีความสามารถอะไรเลยตอนโดนสาปนะครับหมายความว่า ศัตรูจะโดนใบ้ skill นั่นเองนะครับซึ่งเป็นข้อดีนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสายล้ม การที่เราสาปเขาได้เนี่ยเราสามารถโจมตีเขาได้อย่าง ดุเดือดเลยส่วน ข้อดีของสายวิกก็คือ พวกกันวิกกันการป้ายสีของเขาจะไม่ทำงานนะครับอันนี้คือข้อดีของหุ่นไล่กานะครับ แต่ว่าการใช้งานก็จะค่อนข้างยากกว่าหุ่นกระบอกนะครับเพราะว่าหุ่นกระบอกเนี่ยเขาตกเมืองตัวเองเขาก็สาปแล้วแต่อันนี้ต้องเดินผ่านเนาะถ้าเขาอยู่ไกลก็จะทำให้ เล่นได้ยากขึ้นนะครับ ส่วนวิธีการแก้นะครับ ก็เหมือนกับหุ่นกระบอกเลย อย่างแรกก็คือถ้าเราโดนศัตรูย้าย ไม่ว่าจะเป็นการดูด การดึง การเรียก การเชิด เราจะคืนร่างเดิมนะครับ แล้วแต่ว่าความแก้ยากของหุ่นไล่กาคือ เมื่อเริ่ม turn เนี่ย เราจะไม่สามารถคืนร่างได้ ถ้าเราโดนสาปอยู่ เราจะต้องทอยเต๋าก่อน ถ้าเราทอยเต๋าแล้วเนี่ย เราถึงจะกลับคืนร่างเดิมนะครับ แต่ว่าแต่ว่าอะไร มันมีคำว่าแต่ว่าหลายคำ เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถทอยเบิ้ลได้เนี่ย เท่ากับว่าเราจะเสียเวลาใน turn ไปแบบฟรีๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น debuff หุ่นไล่กาเป็น debuff ที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆนะครับ เนี่ยเพราะสามารถใบ้ skill ได้แล้ว แล้วยังสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องทอยบังคับว่า turn ต่อไปถ้าเขาอยากเล่นเขาต้องทอยเต๋าให้ได้ double นะครับ อันนี้คืออความน่ากลัวของ debuff หุ่นไล่กานะครับ debuff อันต่อมานะครับเป็น debuff ที่ไม่มีใครอยากเจอนะครับ รวมถึงตัวเราเองด้วยก็ไม่อยากเจอนะครับ นั่นคือ debuff จะบีอะไรล่ะ debuff คุกแห่งเวลาของมีเมียนนั่นเองนะครับ โดย debuff คุกแห่งเวลาของมีเมียนเนี่ยจะบอกเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ สับสนระหว่างการขังกรงธรรมดากับ debuff ของมีเมียนนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนคิดว่า skill การขังกรงของสีการดีเนี่ยสามารถใช้หมัดเพชรกันได้ ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะครับ เพราะว่า skill ของมีเมียนเนี่ยเขาเรียกว่าคุกแห่งเวลานะครับ โดย skill เนี่ยจะติดก็ต่อเมื่อ skill ของลูกเต๋าไฟเนี่ยทำงานนะครับ ถ้าสังเกตจากหัวตัวละครนะครับ ก็จะมีเป็นลูกเต๋าที่เป็นไฟไฟขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกเต๋าไฟไม่ติดขังคุกก็จะไม่ติดนะครับ แต่ที่หลายๆคนเห็นว่าทำไมมีโล่แล้วสามารถกัน debuff นี้ได้นะครับ ก็คือมันจะกันแค่ลูกเต๋าไฟนะครับ ส่วนการขังคุกเนี่ยมันไม่ได้กันให้นะครับ เพราะฉะนั้นการพกหมัดเพชรไปเนี่ยก็สามารถแก้ debuff นี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการขังกรงของสีการดีอย่างเงี้ย มันจะไม่มีลูกเต๋าไฟถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถกันได้เลย ต่อให้พกหมัดเพชรไป พก orb ที่มีเปอร์เซ็นต์ของการกันเอฟเฟกต์อันตรายที่สูงๆไปเนี่ยก็ไม่สามารถกันได้นะครับสำหรับความแตกต่างระหว่างการขังกรงกับ debuff คุกแห่งเวลาของมีเมียนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า debuff เนี่ยเป็น debuff ที่ไม่มีใครอยากเจอเพราะว่ามีหมวกไทเทเนียมก็กันไม่ได้ ถ้าเกิดมีเมียนขังกรงเราได้เนี่ย แล้วเขาเอาหลุมดำช้อนใต้เท้าเราเนี่ย การันตีแน่นอนว่ายังไงก็ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ debuff อย่างสุดท้ายนะครับ ก็เป็น debuff ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่เข้ามาพร้อมกับตัวละครใหม่นะครับ อย่าง debuff เมล็ดพันธุ์ต้องสาปของไกอานะครับ บอกเลยว่าเมล็ดพันธุ์ต้องสาปนะครับ เป็น debuff ที่ค่อนข้างที่จะป่วนนะครับ แล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามปวดหัวได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ นอกจาก skill ที่สามารถป้ายสีเมืองฝั่งตรงข้ามนะครับ หรือว่า skill การยึดเมืองสามหลัง แล้วก็การที่ฝั่งตรงข้ามไปตกเมืองตัวเองแล้ว ป้ายสีเนี่ยยังมีอีกความสามารถหนึ่งนะครับ ที่เป็นความสามารถที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นยากขึ้น นั่นก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูที่ติด debuff นี้นะครับ ไปตกเมืองของตัวเอง skill ต่างๆของเขาจะไม่ออกเลย ไม่ว่าจะเป็น skill ของจี้หรือ skill ของตัวละครนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะเป็นอนูบิสนะครับ ถ้าเกิดอนูบิสติด skill ของเมล็ดพันธุ์ต้องสาปแล้วอนูบิสพกโดนกันการป้ายสีไป ถึงแม้ว่าเขาจะไปตกเมืองเขาเนี่ย เราจะไม่สามารถป้ายสีเขาได้ก็ตามนะครับ แต่ว่า skill การเปิดโอลิมปิกของเขา skill ของหมอกของเขาก็จะไม่ออกนะครับ ก็บอกเลยว่า skill เมล็ดพันธุ์ต้องสาปเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง skill นะครับที่โดนเข้าไปแล้วเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแทบอยากจะกดยอมแพ้แล้วก็ไม่อยากจะสู้เลยนะครับสำหรับ skill นี้เนาะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ สี่ debuff อันตรายนะครับที่ว่าโดนแล้วรับรองตายแน่นอนนะครับของเกมเศรษฐีนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยในอนาคตก็จะมี debuff ใหม่ๆเข้ามาในเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น debuff หัวใจตึกตักของคีมุนนะครับหรือว่า นึกไม่ออกแหละนึกออกแค่ของคีมุนอันเดียวเออก็จะมี debuff พวกนั้นขึ้นมานะครับเออ debuff ของเจวอลด้วยเออก็จะมี debuff พวกนั้นขึ้นมาเนาะซึ่ง ในตอนนั้นนะเราคิดว่าทางตัวเกมก็คงจะอัป เกรดอ่าพวกการ debuff ให้มีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับไม่งั้นเล่นไม่ได้จริงๆอืมแต่เพราะว่าตอนเนี้ย การ debuff ที่สูงสุดที่สุดอะคือหมัดเพชร หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีโอกาสหลุดอยู่เพราะว่าถ้าหลุดครั้งหนึ่งเนี่ยก็บอกเลยว่ายังไงก็ตายนะครับสำหรับอ่าการ debuff เนาะถ้าเกิดว่าไม่ติดนะครับก็คลิปนี้นะครับก็มาเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด